ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้ครับ Yada Game Center บริษัทเติมเกมราคาถูกครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วทันใจเนี่ยแอดมินตอบไวมากๆต้อง Yada Game Center นะครับทุกคนซื้อหลายแพ็คนะครับมีการลดราคาได้นะครับทุกคนต้องใช้ ID Password ในการเติมนะครับรับประกันครับไม่มี refund นะหากมีปัญหาเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับทักไปสอบถามแฟนเพจแอดมินของเขาได้เลย Yada Game Center นะครับลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคน สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยครับท่านผู้ชมครับเราอยู่ในเกม Sword of Legend M นะซึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับใครที่ได้ลองเล่นไปแล้วเนี่ยหรือว่ายังไม่ได้ลองทดสอบระบบ CBT ของเกมนี้นะครับ Sword of Legend M เนี่ยก็ต้องบอกว่าไปดาวน์โหลดกันแล้วลองเล่นดูครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมานะครับบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าเรานะครับควรจะ หาตัวอะไรนะครับหรือเปิดสุ่มกาชาตัวอะไรคุ้มที่สุดนะตอนนี้นะครับ อ้าวค้างไปแล้ว แอปเด้งครับเอาใหม่ครับ <laughs> แค่เปิดคลิปมาก็ค้างแล้วเหรออันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับทางตัวเกมนะเกี่ยวกับคอมผมเองนะครับทุกคนอ่ะ เมื่อกี้เพิ่งใช้คอมหนักมานะครับทุกคนอ่ะโอเครอสักครู่นะครับอย่างที่บอกไปผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับเราควรจะเปิดหาตัวอะไรดีเนาะเพราะว่า บางคนที่เล่น CBT นี่ก็อยากจะรู้นะครับว่าเราควรจะเปิดอะไรนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยที่รอเล่น เซิร์ฟจริงๆอยู่ตอนเปิดจริงเนี่ยก็ดูได้นะครับคลิปนี้เลยนะฮะเดี๋ยวจะมาบอกกันว่าทำไมถึงควรเปิดในระยะเวลานี้นะครับนี่ ผมอยู่เซิร์ฟหนึ่งนะครับกระบี่ CBT นะเซิร์ฟ beta นั่นเองนะครับเพื่อนๆอาจจะ ปิดให้บริการเซิร์ฟ beta ทดลองเนี่ยในช่วงวันที่4ตอน 6 โมงเย็นนะครับจะปิดนะครับอ่ะ มาดูกันก่อนเลยครับว่ามีกาชาอะไรน่าสนใจบ้างตอนแรกเนี่ยเขาจะให้เปิดการันตีนะแต่ผมไม่รู้ว่า ตอนเปิดจริงเนี่ยจะมีให้เปิดหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมเปิดไปแล้วนะก็จะเหลือแค่นี้นะ อ่ะเรียกกิจกรรมครับเราจะเปิดอะไรดีนะก็เห็นมีหน้าตู้อยู่2ตัวนะครับอ่ะเห็นไหมตรงนี้2ตัวนะที่น่าสนใจนะครับเราจะเปิดตู้ไหนดีผมแนะนำเลยว่าเปิดตรงนี้นะครับแสงน้ำแข็งนะครับหรือว่าเฉินนี่นะครับตัวนี้เฉินอะไรนะ เฉินจุนนะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเฉินจุนนะครับทุกคนประมาณนี้เลยกันสำหรับตัวนี้นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โหดมากเลยนะครับเดี๋ยวมาดู skill กันคร่าวๆนะ แสงสาดนะครับทำให้ศัตรู1ตัวโดน damage 140% นะเรามีโอกาส 35% ทำให้เป้าหมายตัวบาง2รอบนะฮะทุกคนอันนี้คร่าวๆนะก็โหดมากๆเหมือนกันตัวนี้แต่ทำไมเราควรจะเปิดตัวนี้ครับ ยังไม่พอโหดยังไม่พอทุกคนเขาเนี่ยมีทางนี่ครับ กิจกรรม ทางจักรกลครับก็คือการที่เราเปิดกาชาไปใช่ไหมยิ่งเราเปิดเยอะเท่าไหร่สิ่งตอบแทนที่เราจะได้มาก็ยิ่งเยอะเท่านั้นครับทุกคนดูอันแรกครับอัญเชิญ 20 ครั้งนะก็จะได้รับไอ้นี่มานะครับ ภาพชะตานะครับเป็นไอเทมอัญเชิญการ์ดนะครับทุกคน ส่วนต่อมาก็อันนี้นะครับตามนี้เลย 40 ครั้งนี่ครับที่สำคัญ 80 ครั้งได้ตัวละครอีก 1 ตัวนะครับถามว่าตัวละครนะครับได้มาแล้วเอาไปทำอะไรอีกครับเนี่ย120 ครั้งผมก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสามารถนำไปอัปเกรด skill ได้ครับเพื่อนๆทำให้ตัวละครก็จะยิ่งเก่งเข้าไปเท่านั้นนะครับยิ่งมีเยอะก็ยิ่งเก่งนะครับเอาไปอัปเกรด skill ได้นะครับถ้าเป็นตัวละครที่เหมือนกันนะครับหรือตัวละครซ้ำนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆให้ทุกคนแนะนำเปิดตามนี้นะครับไปเปิด เนี่ย ตัวเมื่อกี้นะครับเชิญจุนนะครับไปเปิดกันนะครับทุกคน วันนี้คลิปนี้สั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาพูดใหม่ละกันนะครับทุกคนว่ายังไงอะไรบ้างนะ skill รีวิวอะไรถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ